ถูกเนี่ยนะ
อุ้ยมัน
เขาบอกว่านัดดูได้เลยเพราะว่าเขามีเป็น300-400 วง
เจ๊น๊อตเลี้ยง ขนมปังตะปู
เป็นเพชรเก่า
ใหญ่มาก
เป็นเพชรไอเขาทำโรงงานส่งอ่ะ มัน ถามแต่ว่ามันเป็น centenary อ่ะ อืม เซนเทนนารี
คนรวยกำลังซื้อเพชร ดูคนรวยกำลังซื้อเพชร
อืม อยู่กับนางเยี่ยมค่ะ ที่เรา
มาโรงพยาบาล
ค่ะ
อ๋อ
รีบตามมาค่ะกินแซนด์วิชจุๆค่ะ แซ่บๆนัวๆกินแซนด์วิช
แซนด์วิชใหญ่มาก
เขากำลังไลฟ์สดนะคะตอนนี้ ช่อง YouTube อืม ใช่ค่ะ
ติดตามช่อง YouTube ด้วยนะ
ติดตามช่องดู YouTube ได้ค่ะไลฟ์สด
พา Panumas พาตลอนนะคะ
ช่องนี้ไม่มีขายของค่ะขายกินอย่างเดียว ชะนี ชะนีดันตุ๊ดตำยำค่ะ พาเที่ยวออนแลนด์ค่ะ โอ้คุณจะ work เด้
เออ ดาราประจำช่องนี้ก็จะมี น็อตเจน็อตดอนเมือง
เออ
แล้วก็ JN
JN87 ค่ะ
87นะคะ ดารา มีเรื่องปุ๊บสั่งตบค่ะ
ดาราประจำห้องค่ะ อืม เออจำได้ไหมน่ะชื่อเพชรอ่ะ